ครับอยู่กับช่องตาล Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ก็เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องตาล Channel นะครับ วันนี้อยู่กับช่วงบ่ายๆครับ วันนี้พามาดูเสี่ยเวฟครับ ไปยังไม่ถึงเสี่ยเบียร์ครับ เดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะไปหาเสี่ยเบียร์ครับ วันนี้มาเจอเสี่ยเวฟก่อน ก็เลยแวะนี่ครับ รถดำก็วิ่งกันสามคันครับพี่น้อง ฝุ่นตลบเลยครับ เสี่ยเวฟขับเองครับแมคโครวันนี้ ดินทรายครับเป็นดินทรายวิ่งมันฟูขึ้นครับ มาแล้วครับ ดูครับฝีมือเขาลอกครับ ใช้ได้อยู่นะ ดูให้ดูรถดำครับหนู วิ่งฝุ่นมาเลยครับหนู แข่งกันนะครับ ฮิวโน่อยู่ข้างหลังครับ เบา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 ได้เบาลูกพี่ ฮิวโน่ครับ เราปิดท้ายกันนี่เนาะล็อกกี้นี่เวฟเอพี่ ยังไงเดี๋ยวผมปิดท้ายเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำธุระครับ เดี๋ยววันหลังค่อยดูใหม่เดี๋ยวพาไปดูเสี่ยเบียร์ วันนี้หอมปากหอมคอกันเนาะพี่น้องเนาะดูเสี่ยเวฟ เนี่ย ดินทรายครับ ดินทรายสวยมากครับพี่น้อง โอ้แดดร้อนครับช่วงบ่าย เวลาก็บ่ายสองบ่ายสามครับนี่ แดดร้อนมากเลยครับพี่น้อง ไป อ่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องจาน Channel นะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูเสี่ยเบียร์ครับ วันนี้ให้ดูเสี่ยเวฟหอมปากหอมคอก่อนครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องจาน Channel ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับพี่น้อง ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ